กลับเข้าสู่รายการช่างคุยเรื่องบ้านนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถพูดคุยกับเราทั้งสองคนได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 026368134-5 ค่ะ ย้ำ SMS กันสักนิดนึงนะคะ 4221080 ค่ะ นะคะพี่เต้บอกว่านิ่งไปเลย
อ่า
เพราะมีปัญหาเยอะในเรื่องของบ้านค่ะ
อ่าใช่ อ่า นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็โทรมาคุยกันได้ครับไม่ต้องอายนะเหมือนเดิมนะครับผมยังไม่อายเลยนะ
ค่ะ
<laughs> โทรมาตอบได้ตอบ
ที่จะแชร์ปัญหาต่างๆนะคะแบ่งปันเรื่องของประสบการณ์ค่ะ
ใช่ เพราะบางทีแบบว่าพอจบจากรายการแล้วโทรมาหา ก็คืออยากก็รู้กันแค่สองคนไงก็อยากจะให้แบบว่าบางทีอาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมทางบ้านด้วย
ค่ะ ค่ะ นะคะ
นะครับรับรองครับตอบได้ตอบตอบไม่ได้ก็จะตอบ
<laughs> ตอบได้ทุกอย่างนะคะสำหรับประสบการณ์ในเรื่องของการ interior บ้านต่างๆ
ตกแต่งในเรื่องของ
ค่ะ
ไม่ต้องจำเป็นจะต้องเป็นบ้านอย่างเดียวนะหรือว่าใครกำลังจะนั่งออกแบบตกแต่งโรงแรมร้านอาหาร
ค่ะ
แม้แต่ร้านขายกล้วยแขกเหมือนเดิมครับ
จริงเหรอคะพี่เต้
ยินดีตอบ
มีหมดเลยทุกอย่าง <laughs> อ่ะพี่เต้พูดถึงพื้นที่ที่หลากหลายนะคะทีนี้เราเมื่อสักครู่เราคุยถึงเรื่องของบ้าน
<laughs> นะจ๊ะ อืม อืม อ่า
สำนักงานบ้าง
อืม
บางทีจะต้องมีบ้านแล้วก็มีสำนักงานอยู่
อืมเป็นโฮมออฟฟิศนะอืม
ข้างล่างบ้านถูกต้องค่ะพี่เต้ทีนี้การแบ่งสัดส่วนจะเป็นยังไงดีคะพี่เต้คะ
ถ้าเป็นลักษณะควรไม่ต้องกั้นด้วยอาณาเขตของพื้นที่โต๊ะหรือว่าไม่ต้องไปทำ
ค่ะ
partition อ่ะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
มันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นล็อกล็อกไปคือบ้านมันไม่น่าจะเล็กขนาดนั้นคือก็จัดสรรพื้นที่ต่างๆคือดูซิว่าเป็นออฟฟิศเกี่ยวกับอะไรจะมี information เล็กๆไหมหรือไม่ก็ใน
อืม ค่ะ
MD ควรจะนั่งอยู่ทางทิศทางไหนของตัวอาคารเพื่อจะได้มองเห็นการทำงานของลูกน้องอะไรประมาณนี้
ค่ะ
คือไม่จำเป็นจะต้องกั้นเป็นห้องจนไอ้นี่ครับเปิด Open Open แล้วก็ใช้พื้นที่ ส่วนที่เป็นด้านของผนังแนวตั้งเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด แค่นั้นเองเผื่อเวลาเราจะวางแฟ้ม
อืม
วางของอุปกรณ์ต่างๆแต่ต้องเช็คดีๆนะครับว่าผนังไอ้ที่เราจะวางหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นผนังเบาหรือว่าเป็นผนังปูน
ค่ะ
มันอาจจะแบบว่าถ้าสมมติว่ามันมีโครงสร้างที่ไม่เป็นแบบอาทิเช่น เป็นผนังยิปซัมบอร์ดหรือเป็นผนังเบาเนี่ยมันอาจจะทำให้ เราจะไปวางแบบหนักๆไม่ได้อาจจะได้แค่เบาๆแล้วก็เลือกดูด้วยว่าพื้นที่ที่เราจะใช้เนี่ย
ค่ะ
มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าด้วยไม่ใช่ปุ๊บนั่งทำงานปุ๊บโครมลงมา
ค่ะ
เจ็บปวดเรื้อร้าวกันไปอ่าฮะ
อันนี้เสร็จเลยนะคะ ค่ะ
นะ
มาถึงสายโทรศัพท์นะคะที่มีเข้ามาในรายการบ้างนะคะ จะได้พูดคุยร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอทราบชื่อด้วยค่ะ
อ๋อผม เจริญครับเจริญครับ
คุณเจริญนะครับ
ค่ะคุณ ค่ะคุณเจริญมีปัญหาอะไรนะคะใน
ครับครับผม เออผม
เรื่องของบ้านบ้างค่ะ
ครับผมซื้อบ้านตอนนี้โครงสร้างนะฮะแต่ในอายุหลายหลายปีนะครับตอนนี้เราจะทดสอบเราจะ
อ่าฮะ
ในปูนกับเหล็กนะฮะตอนนี้หลายอายุมันหลายปีอยากจะทราบว่า เราจะหาคำแนะนำจากไหนว่าโครงสร้างตัวนี้นะครับ ว่าอายุมันจะ อายุงานมันจะใช้ได้ ระยะยาวแค่ไหนนะฮะ
อืม
บ้านนี้อยู่มานานยังครับ นิดนึงครับหลี
บ้านนี้เขาสร้าง โครงสร้างไว้นะฮะ
หลีเสียงฟังทาง โทรศัพท์นะครับผมเผอิญเสียงมันก้องนะฮะ
อ๋อครับครับจะให้ยังไงคือ
ครับผม ครับ
เราจะขอคำแนะนำจากการทดสอบโครงสร้างนะครับว่าแต่เขาสร้างมานานหลายปีแล้วนะฮะแต่นี้ผมไม่ทราบว่าอายุงานมันจะ
อ่าฮะ
ได้ยืดยาวขนาดไหนขอคำแนะนำจะแจ้งการทดสอบดูแล โครงสร้างได้จากที่ไหนครับผม
อันนี้สงสัยต้องปรึกษาทางหน่วยทางหมู่บ้านนี้ตอนนี้เขายังมีทางส่วนกลางอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีแล้วครับคือเขาขายหมดแล้วตอนนี้ของผมนี่
อ๋อบ้านคือบ้านเก่ามากแล้วใช่ไหมฮะ เพราะว่าไอ้ตัว test ตัวเนี้ยพูดจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากจะคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วควรจะปรึกษาทางวิศวกร
ค่ะ
นะครับและให้เข้าไปดูสถานที่จริงว่าไอ้
วิศวกร
อืม
โครงสร้างไปตรวจเช็คไป recheck ว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดหรือว่ามันยังไม่ได้เกิดหรือว่าอนาคตมันจะเกิดหรือเปล่าลองให้
ค่ะ
ใช่ครับ
เขาดูครับ
ครับครับครับใช่ครับ
นะครับผมคือ
ค่ะ
ครับขอบ
อย่าไปไอ้นั่นไอ้คือถ้าให้ทางผู้รู้อะให้
ครับครับ
อืม
เขาเข้าไปดูพื้นที่จริงอะครับแล้วเขาจะให้คำตอบได้ครับผม
ค่ะ
ครับพื้นที่จริงแล้วก็เขาครับครับ
นะครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ชัดเจนนะครับเผอิญบางทีเราไม่ได้เห็นพื้นที่จริงเราจะมาฟันธงมาตอบอะเดี๋ยวมันจะกลาย
ใช่ครับ
จะเป็น
เป็นมั่ว
ใช่ครับ
ปัญหาได้
นะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราสู้ปรึกษาคือชัวร์ครับวิศวกรเนี่ยช่วยคุณได้แน่นอนเพราะว่าเขามาด้านนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณคุณ
ผมสวัสดี
ผม
เจริญค่ะค่ะนะคะได้เลยในเรื่องของการแชร์ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับ
ครับขอบพระคุณครับ
อ่าฮะ
เรื่องของบ้านแต่อย่างที่พี่เต้ได้บอกไว้นะคะว่าเรื่องของปัญหาโครงสร้างเนี่ยอยากให้ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปดูเองจริงๆค่ะ
อือฮึ อ่าใช่ เฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในเรื่องของ
ค่ะ
คือวิศวกรที่เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างเนี่ยเขาจะบอกคุณได้ชัดเจนเลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะบางทีอ่ะอย่างถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ไปเห็นพื้นที่จริงเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็อาจจะแบบว่ามันตอบยากอะเพราะว่าโครงสร้างบางทีอย่าง
อืม
material ในการใช้ในเรื่องของสร้างต่างๆ
ค่ะ
ของอาคารต่างๆของหมู่บ้านต่างๆมันก็คนละเราไม่รู้ว่าเกรดไหนอะใช่ป่ะ
จริงค่ะค่ะ
เพราะว่า material มันมีราคาเกรดตั้งแต่ดีแล้วก็ไม่ดีอันเนี้ย
ค่ะ เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานก็แตกต่างกันไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สู้ไปดูพื้นที่จริงแล้วให้เขาคำนวณว่าบางทีเรื่อง ภาวะการแตกร้าว คานหรือว่า ในมุมต่างๆเนี่ยบางทีผู้เชี่ยวชาญจริงๆเขาดูแป๊บเดียวเขาก็รู้
ค่ะ อืม
นะครับ
ซึ่งบางทีเราอาจจะสังเกตจากคนภายนอกอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำไปนะคะ
ใช่ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าเหล็กแบบเก่าไม่รู้มีอยู่เปล่าการคำนวณเหล็กในการใช้เหล็กและจริงๆแล้วใช้เหล็กตามตรงตามสเปคหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อานะคะในเรื่องของวัสดุแล้วก็โครงสร้างของบ้านนั่นเองพูดคุยกันตอบคำถามกันได้เลยนะคะทีนี้มาถึงเรื่องของครัวปูนกับครัวไม้อันนี้เราอยู่ในเรื่องของห้องครัวกันอยู่นะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วครัวปูนกับครัวไม้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอะไรมีข้อดีข้อเสียมากกว่ากันเพราะบางคนบอกว่าครัวปูนดีกว่าเพราะว่าครัวไม้เนี่ยแบบไม้เป็นวัสดุที่ไม่ค่อยคงทนค่ะพี่เต้ยังไงคะ
อืม ครับผม อ่า อ่าอ่า อ่า อืมฮึ <laughs> ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกนะครับ
ถูกแล้วเหรอคะ
ครัวปูนเนี่ยมันจะค่อนข้างจะแบบว่า ใช้สอยรุนแรงอย่างที่บอกครับหมายถึงว่าสับโขก
ค่ะ อืม
บางคนก็มองว่าเดี๋ยวนี้ครัวปูนล้ำสมัยไปเยอะนะฮะอย่าไปคิดถึงว่าครัวปูนเป็นปูนเปื่อยโง่ๆว่าเดี๋ยวนี้เขามีการ
ค่ะ อะฮะ
protect ผิวมีกระเบื้องที่สวยงามมีการเจาะช่องให้เรียบร้อยพอไปถึงปุ๊บเสียบบล็อกที่เป็น
ค่ะ
built-in เสียบเข้าไปตามช่องปัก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 ใช้ได้เลยนะครับบางทีผู้ชมทางบ้านอาจจะเฮ้ยทำไมครัวปูนมันแล้วมันจะสวยไหม
ค่ะ อืม
ไปไปมาบางทีอยู่ที่ความชอบ
ค่ะ
สวยเกือบจะเท่ากันแล้วครับแล้วเดี๋ยวนี้กระเบื้องรุ่นใหม่ๆมาไม่แพงนะฮะไม่ต้องมาจากยุโรปจากจีนเนี่ยฮะเจ๋ง
ค่ะ
นะครับไปเลือกใช้ตามสถานที่ต่างๆมีให้ชมนะฮะส่วนเรื่อง
ค่ะ
ไปกลับไปที่เรื่องของครัวปูนอีกก็หมายถึงว่า ถ้าคุณแบบใช้งานแบบจัดจ้านอ่ะแบบว่า โขกสับ
อืม
เรื่องคนทนแข็งแรงก็ปูนนะมันก็ต้องแข็งแรงกว่าอยู่แล้วแต่ในเรื่องของครัวไม้หมายถึงว่าอาจจะเป็นโครงสร้างที่เป็นไม้ทั้งหมดขึ้นมาเป็นไม้เบาแต่ไอ้พวกนี้จะอยู่
ค่ะ
indoor อย่างเดียวนะอยู่ outdoor แต่ครัวปูนก็พอจะอยู่ outdoor ได้หมายถึงว่าบางทีอะลมเข้ามา
ค่ะ มีต่อไปชานนอกบ้านแบบนี้
ใช่ชานนอกบ้านอะไรประมาณนี้แต่ครัวไม้ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะครับมันก็มีความสวยงามในเรื่องของการที่เป็นไม้เดี๋ยวนี้วัสดุปิดผิวของไม้ก็ดีขึ้นในเรื่องของลามิเนตต่างๆในเรื่องของวัสดุการปิดผิวกันรอย
ค่ะ ค่ะ
กันขีดข่วน
อืม
กันเรื่องของกรดด่างนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครัวไม้สังเกตนิดนึงส่วนมากครัวไม้ top ส่วนมากจะเป็น top ไม่หินแกรนิตก็เป็นหินเทียมไม่หินเทียมก็เป็นลามิเนตก็คือหมายถึงว่าก็โอเคอยู่ที่เรื่องของประโยชน์ใช้สอยแต่เอาเข้าจริงๆแล้วครัวปูนก็ทนดีแล้วก็
ค่ะ
อยู่ outdoor ดีแต่ส่วนมากแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
indoor ไม่ควรเอาครัวไม้เข้าไปอยู่แค่นั้นเอง
อืม
นะครับแต่เรื่องฟังก์ชันประโยชน์ใช้สอยต่างๆเหมือนการซื้อ accessory มาก่อนหรือคุณอยากจะได้บางคนน่ะทำครัวก่อนแล้วค่อยไปเลือก accessory ผิดนะฮะคุณไปดูก่อนเลยคุณอยากจะได้ที่ชักออกมาปุ๊บมีวางลายเป็นแถวมีขวดปัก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 นะหรือไม่
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ดึงออกมาปุ๊บมีที่เก็บตะเกียบเก็บซอสเก็บอะไรไอ้พวกนี้ถ้าคุณอยากนะคุณซื้อมาเก็บไว้ก่อนซื้อมาดูพื้นที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวซื้อมาเยอะไป
ค่ะ ซื้อมานี่ไม่มีที่วางค่ะ
เบิบนะครับแล้ว เป็นไงใช้ตะเกียบเยอะใช้ช้อนเยอะขนาดไหน ซื้อถาดมาเลยฮะ
ค่ะ
นะครับพอมาถึงเวลาพอช่างมาปุ๊บเห็นอุปกรณ์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเริ่มมาปัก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  เรียบร้อยจบ
เขาเริ่มมองออกแล้วว่าจะต้องทำยังไงบ้างค่ะ
เริ่มออก นะครับถ้าอยากจะได้ครัวจริงๆแล้วก็ควรไปดูพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆเพราะว่าฟังก์ชันของครัวตอนนี้เยอะมากมีที่ทิ้งเปิดมาปุ๊บมีที่ทิ้งขยะ
ค่ะ
นะ เปิดดึงชักออกมาปุ๊บมีแบบว่าเป็นลักษณะเป็นสองชั้นมีที่วางขวดต่างๆอะไรประมาณนี้นะ
อืม ค่ะ นะคะ
การเลือกใช้และอย่าลืมเรื่อง hood นะครับ hood ถ้าเป็นอย่างที่ถ้าเป็น outdoor หรือว่า hood เอาจริงๆแล้วนะฮะไอ้60เซนอย่าไปใช้ เอาอย่างนี้เลยดีกว่าฟันธงไปเลย
ทำไมคะพี่เต้
มันใช้ไม่ได้มันใช้ได้
มันไม่เหมาะกับการใช้งานใช่ไหมคะ
มันสวยแต่เรื่องของการที่มันจะใช้งานได้จริงๆนะคุณใช้90เซน
ค่ะ
up ไป รับรองครับ ไม่ต้องมาเปลี่ยน
ยอมเสียแพงหน่อยแต่เราใช้ได้จริง
มันก็ไม่ได้แพงกว่าเท่าไหร่หรอกแต่ก็คือว่าบางทีมันอาจจะดูมันอาจจะแบบว่าบางทีคอนโดมิเนียมอย่างเงี้ยเขามันมีพื้นที่เล็กใช่แต่จริงๆแล้วอี60กับ90เซนออกไปแค่ประมาณฟุตหนึ่ง
ค่ะ ไม่ได้แตกต่างนะ
แต่มีผลต่อ
ค่ะ
การใช้ครัวของคุณยิ่งนักนะครับ
อืม นะคะในเรื่องของครัวผ่านไปห้องน้ำบ้างพี่เต้
ห้องน้ำ
เราเปลี่ยน feel เลยไปห้องน้ำบ้างการอันนี้การเลือกชักโครกเขาบอกเป็นปัญหาเหมือนกันจริงๆแล้วแบบว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยากให้พี่เต้ช่วยบอกหน่อยว่าในการเลือกซื้อเนี่ยควรจะเลือกซื้อแบบไหนยังไงมีวิธีการดูยังไง
กะ ชั
เยอะไปไหมรายละเอียดเยอะเลยนะ
กโครก สุดยอดเลยครับคือตัวเป็นแสนยังนั่งนะไม่ได้อะบางทีอะ
ค่ะ ทำไมอ่ะพี่เต้
มันอยู่ที่คนเราอะ สูงใหญ่เตี้ย
อ๋อ
ก้นไม่เท่ากันทางที่ดีในการเลือกซื้อชักโครกนะครับคุณไปนั่งเลยฮะไม่ต้องอายไปนั่งสักพักดูซิพอไปปุ๊บเฮ้ยมันสบายไหมมันขยับไหมบางคนซื้อก็ชักโครกมาตัวละแสนกว่าบาทนั่งแล้วปวดหลังอะ
ค่ะ มันเรื่องของสรีระจริงๆนะ
เธอใช่เรื่องของสรีระของตัวบุคคลว่าเราลองดูซิว่า
ค่ะ
อาจจะคุณผู้ชายอาจจะยอมให้คุณภรรยานะลองดูซินั่งแล้วมันโอเคไหมสเปซที่นั่งเนี่ยมันพอดีไหมนั่งแล้วสดชื่นหรือเปล่านะฮะก็ดูตรงนั้นนะคือสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ความสวยงามบางทีมันช่วยอะไรไม่ได้แต่อย่าลืมนะครับรุ่นใหม่นะฮะ
อืม
คุณอย่าลืมปลั๊กตรงชักโครกเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่เป็นไงกดปึ๊ก
ค่ะ มันมีหมดนะระบบต่างๆ
เพราะว่าตอนหลังเห็นไหม
ค่ะ
คนที่บ้านใหม่ๆคือ พอเล่นชักโครกญี่ปุ่นหรือชักโครกที่เป็นระบบไฟฟ้า
ค่ะ
นะก็จะต้องเตรียมปลั๊กไว้ให้เขาไง
อืม
ใช่ป่ะบางที
ใช่แล้วเราไม่ได้เตรียมเอาไว้ไงพี่เต้
ถ้าเราไม่เตรียมไปโยงมาปุ๊บดูสนุกสนาน
เป็นปัญหาอีกอ่ะอืมค่ะ
นะฮะโซฟาตัวละแสนกว่าบาทเอ้ยไม่ใช่ชักโครกแสนกว่าบาทแล้วต้อง
ชักโครก
เฮ้ยเอาต่อสายไฟ
ค่ะ
กองไว้หน่อยนะครับลองดูแล้วกันลองไปนั่งเชื่อผมเนี่ยสูตรเนี้ยถูกวิธี
อันนี้คือ
ไม่ต้องไปอายครับไปถึงไปลองเช็คของดูเลยว่าอ๋อมันใช้ได้จริงไหมนั่งแล้วมันสบายจริงไหม
ลอง ไม่ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วเรื่องความสวยงามและสีสันที่ชอบนี่ค่อยว่ากันเอาความไอ้นี้ดีกว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเหมือนกันนะคะต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้ค่ะถ้าเกิดใครมีปัญหานะคะเรียกได้ว่าโอ้โฮมีอะไรที่อยากจะบอกกับใครหรือว่าหาทางแก้ไม่ได้ในเรื่องเกี่ยวกับบ้านนะคะต้องโทรศัพท์กันเข้ามาค่ะพูดคุยกันได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์
อืม อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
026368134-5 นะคะจะได้แชร์ปัญหาต่างๆร่วมกันค่ะแล้วก็หาวิธีการในการแก้ไข
อืม อืม
ตรงนี้เลยทีเดียวนะคะจะได้พูดคุยกันด้วยค่ะ